ส่งพี่ไปอยู่ กับนางฟ้าบนสวรรค์
วันที่รู้ข่าวโบเองตกใจช็อกแค่ไหน
จริงๆวันนี้ก็ยังช็อกอยู่ค่ะก็ยังแบบ มันไวอ่ะ ใช่ทุกอย่างไวมาก
โบเองก็เหมือนเป็นคนที่ติดตามข่าว อาการพี่อ๋อม
ตอนแรกนึกว่าหายแล้วด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าโบทัก ไดเรกไปว่าแบบ เป็นไงบ้างกลับบ้านยังอะไรเงี้ยนะว่ากลับบ้านแล้วเราก็อ๋อโอเคถ้ากลับบ้านแล้วแปลว่าอาการแบบโอเคขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออหนูรู้แล้วนะแบบสู้ๆนะคนเก่งอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาคงไม่ได้แบบ อยากจะให้ใครรู้เรื่องนี้มากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยหนูก็โอเคอย่างน้อยก็แบบได้บอกได้ทักทายอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาคงดีขึ้นแล้วเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ พอมาทราบข่าวก็แบบ โอ้ เร็วมากเร็วมากๆอะเร็วมากจริงๆ
อืม
ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบมีเวลาสักประมาณแบบ อย่างต่ำเลยมัน 5-6 ปีอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าคงเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ยพี่ก็คงจะแบบ ได้ใช้ชีวิตมากกว่านี้อะไรเงี้ย
ตอนที่ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างเพราะโหยพี่แรงจริงๆ อึดเหมือนกันเนาะ
ตีกันฉ่ำค่ะเรื่องนั้นเพราะว่ามันต้องบู๊กันเยอะมันต้องแบบ ต้องให้ความร่วมมือกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เถียงกันเยอะมากในเรื่องอะไรเงี้ย ก็ พอมาถึงวันนี้โบก็บอกว่าเออสิ่งใดที่เราเคย พูดหรือว่าล่วงเกินไปแบบตอนที่ยังมีชีวิตนี้ก็ขอโทษนะพี่อะไรเงี้ย แต่ตอนที่แบบถ่ายละครด้วยกันเราก็ขอโทษกันตลอดเพราะว่า เราก็เล่นกันจนแบบว่า <laughs> ต่างคนต่างกวนกันไปเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละค่ะ
สำหรับโบพี่อ๋อมเป็นคนแบบไหน ที่เราได้ทำงานร่วมเขามัน
เป็นคนดีที่กวนมากๆคนหนึ่งแล้วก็เป็นพี่ที่แบบ น่ารักอะค่ะน่ารักกับน้องๆเสมอเงี้ยเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างอายุขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะมาทำงานด้วยกันเนาะ ก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็เต็มที่กับการทำงานตลอดเหนื่อยแค่ไหนไม่ไหวแค่ไหนแกก็จะยังแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำให้อะไรเงี้ย ด้วยความที่ แกผู้ใหญ่กว่ามากๆด้วย
เราก็คงคอยดูแลในช่วงนั้น
ใช่ก็ดูแลผลัดกันดูแลค่ะบางทีเราไม่ไหวเขาก็ดูแลเราบางทีเขาไม่ไหวเราก็แบบอ่ะสู้ๆนะพี่อะไรเงี้ยเพราะว่า เป็นละครบู๊ด้วยมันก็ค่อนข้างจะต้อง เขาเรียกว่า เขาเรียกต้องสามัคคีกันทั้งคู่จริงๆ
แล้ววันนี้ข้างบนเราได้ไปบอกอะไรพี่ชาย
ก็บอกไปอะค่ะว่าก็เป็นภาษาเราเองอะเนาะว่า ตอนนี้พี่ก็ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วแหละทุกคนก็มาส่งพี่เนาะอยู่ที่ว่าพี่จะไปแบบไหนพี่จะนั่งบิ๊กไบค์ไปหรือว่าจะดำน้ำไปก็ได้เราก็แบบพูดไปแบบนี้แล้วก็จริงๆตอนที่อยู่ข้างในงานเราก็คุยกับเพื่อนว่า แม่งเหมือนถ่ายละครเลยว่ะ มันแบบ มันเหมือนถ่ายละคร
แต่ว่าโบก็ยังรู้สึกว่ามัน
เหมือนไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่
ก็ประมาณนั้นค่ะก็ยังรู้สึกว่ามันเร็วมากแล้วก็
โบอยากจำภาพพี่ชายคนนี้ไว้ยังไง
ก็เป็นแบบที่ทุกคนรู้แหละว่า ดำน้ำเก่งฟรีไดฟ์เก่ง ขับรถบิ๊กไบค์ได้ เป็นคนที่แข็งแรงเป็นคนที่เอะอะก็ยิ้มหัวเราะ เป็นคนดีคนหนึ่งเลย
วันนี้ได้บอกอะไรกับพี่ชายบ้างครับ
ก็บอกไปแล้วอะว่านั่นแหละก็ พวกเรามาส่งแล้วแค่นั้นน่ะ มาส่งกันเยอะเลย ได้อยู่ภพภูมิที่ดีแน่นอน